สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมนการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ในบรรดากิเลสนะ3ตัวโลภโกรธหลงนะท่านว่าตัวไหนเนี่ยนะครับที่น่ากลัวที่สุดนะบางท่านบอกว่าความโลภสินะบางคนบอกความโกรธสินะเวลาโกรธขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมโห ยิ่งกว่ายักษ์ยิ่งกว่าโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะเพลิงโกรธนะครับเผาผลาญไปหมดเลยนะครับนะบางคนบอกความหลง ถ้า ถามด้วยส่วนตัวผมนะครับนะ ผมบอกว่าตัวที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือตัวไม่รู้ตัวไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนี่แหละน่ากลัวที่สุด เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอยู่ในโลกสมมุติเนี่ยนะครับนะเราไม่รู้อะไร เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ยนะเป็นสิ่งที่ น่าเสียดายขนาดไหน เราไม่รู้ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับคำสอนของพระพุทธเจ้าคือพระธรรมนะครับแล้วก็พระอริยสงฆ์เนี่ย นะครับนะมี สัจธรรมอะไรนะครับนะที่ถ่ายทอดลงมา ความไม่รู้นะครับนะที่ว่าชีวิตเนี่ยนะเกิดนะแล้วจะไปสิ้นสุดลงที่ตรงไหน นะไอ้ความสงสัยนะความไม่รู้ต่างๆเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัว ที่มันน่ากลัวเพราะว่าเราเรียกมันว่าความหลงนะความหลงบางทีเราเรียกว่าความไม่รู้ ความหลงนี้น่ากลัวยังไงนะครับนะความหลงก็คือว่ามันหลงสมมุติ พูดง่ายๆคือเห็นไหมเราลืมตาตื่นขึ้นมาจิตเราออกไปรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความนึกคิด เมื่อมันรู้เสร็จนะมันก็วน ความหมายของมันก็คือมันรู้เสร็จมันก็วนอยู่ในสิ่งสมมุตินี่แหละครับ นะไปรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสรู้ข่าวสารเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองต่างๆแล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ นะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ เช้ากลางวันเย็นกลางคืนนอนหลับตื่นมาวนอยู่อย่างนี้ วนอย่างนี้ไม่พอแล้วเราคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยนะร่างกายเราหมดสภาพไปนะสังขารร่างกายเราเนี่ยหมดสภาพไป นะเราก็เหมือนนอนหลับไปตื่นขึ้นมาวนเวียนใหม่อย่างนี้ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าเราจะออกจากนะครับไอ้สิ่งสมมุติไอ้โลกสมมุตินี้ได้อย่างไร นะครับและมันจะวนเวียนอยู่อีกนานแค่ไหน นะไอ้ความไม่รู้นี่แหละครับที่บางคนบอกว่าเรียกว่าความประมาทก็ได้นะเพราะว่าเมื่อเราไม่รู้แล้วเราก็ไม่พยายามที่จะทำให้รู้ด้วย ไม่พยายามที่จะฝึกฝนสติภาวนาไม่พยายามที่จะพิสูจน์ด้วยนะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยคืออะไร อริยสัจสี่เนี่ยคืออะไรมีจริงหรือไม่มีจริง ดังนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนะครับแล้วเราก็วนเวียนอย่างเงี้ยนะเช้ากลางวันเย็นกลางคืนนอนหลับไปตื่นมาเช้าวันเย็น หมดไปชาติหนึ่งนะแล้วก็นอนหลับไปกายสังขารนี้หมดสภาพไป แล้วก็มาตื่นอีกทีนึงไม่ทราบไปอยู่ตรงไหนละอยู่ในภพภูมิไหนก็ไม่ทราบก็วนเวียนอย่างนี้นะครับเรื่อยไป ผมบอกว่าความหลงนี่แหละครับนะน่ากลัวความหลงในสมมุตินะความติด ยึดในสมมุติ นะความหลงอยู่ในภพภูมินะของการเวียนว่ายนะไม่ทราบว่าจะอีกนานแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นความหลงสมมุตินี่แหละครับนะที่ทำให้ตัวเรา นะครับนะ ยังไม่สามารถหลุดออก จากสิ่งสมมุตินั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวความหลงสมมุตินะครับคนจึงหลงทำบุญทำบาป นะตรงนี้แปลความหมายว่าไงครับนะก็เหมือนกับว่าเวลาเราฟัง คำสอน นะโอ้คนเรามีเวียนว่ายตายเกิดนะครับเพราะฉะนั้นคนเราก็กลัวนี่เหมือนกันนี่นะไม่ทราบว่าชาติหน้ามีไม่มี ก็เพราะยังไม่ทราบถูกไหมก็คือไม่รู้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นพระสอน ว่าทำบุญใช่ไหม จะได้สิ่งที่ดีในชีวิตอย่าทำบาปนะครับแต่ก็เผลอเพราะว่าวันๆไปทำการงานออกไปในสังคมมีสิ่งยั่วยวนบางทีก็ทำบาปบางทีก็ทำสิ่งที่ผิดศีล ทำสิ่งที่ทุศีลทำสิ่งที่ทุจริต เพราะฉะนั้นคนก็จะมีความหลงนะหลงในการทำบุญนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าต้องการสิ่งที่ดีๆนะต้องการพบภูมิหน้าที่ดีนะต้องการพบสิ่งที่น่าปรารถนานะครับนะสิ่งสวยงามนะ สิ่งที่ปรารถนาทั้งปวงนะของสิ่งสมมุตินะของโลกทั้งหลายนะครับแล้วก็เผลอทำบาปนะเพราะว่าความยั่วยวนนะของสิ่งต่างๆที่ปรารถนานั่นเอง นะก็เลยต้องการมีอำนาจแสวงหาอำนาจแสวงหาสถานภาพแสวงหาตำแหน่ง แสวงหายศถาบรรดาศักดิ์นะเพื่อให้ได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเองมันก็เลย หลง ทำบุญก็ทำทำบาปก็ทำ นะครับ แล้วก็จึงหลงนะครับหลงอะไรครับหลงวนเวียน นะครับเพื่อรับผลกรรมถูกไหมเพราะตราบใดถ้าเรายังไม่รู้ความจริง ยังไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนี่แหละที่บอกว่าน่ากลัวไอ้ที่น่ากลัวคือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เราไม่รู้ว่าจะออกจากไอ้วังวนไอ้วนเวียนนี้ได้อย่างไร เพราะนั้นเราก็เลยเรียกว่าเราติดสมมุติอยู่ ติดสมมุติในภพภูมิติดสมมุติในรูปธรรมนามธรรม นะครับก็เรียกว่ามีความหลง เราก็หลงทำบุญทำบาป นะเราจึงหลงวนเวียนรับผลกรรมใช่ไหมเพราะว่าเราทำบุญเราคิดว่าภพชาติต่อไปเราไปรับผล นะหรือว่าเราเผลอทำบาปกรรมนะเราก็คิดว่า มันไม่มีนะพอถึงชาติหน้ามันให้ผลร้ายออกมานะ เขาเรียกว่ามันมีความหลงนะเป็นมูลฐานมันความหลงนี่น่ากลัวความหลงคือความไม่รู้นะครับ ผมเลยเปรียบเสมือนว่าเหมือนมดอะนะมดที่มันไต่อยู่ขอบด้ง นะครับกระด้งนะครับเวลาที่เขาเอามา ซาวข้าวเปลือก นะครับนะหรือว่าพวกธัญพืชใช่ไหมพวกเปลือกของมันผมบอกว่าเหมือนมดที่มันไต่ขอบกระด้งนะครับ มันวนไม่รู้เพราะว่าขอบกระด้งเป็นวงกลมใช่ไหมจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดมันไม่รู้จะวัดกันยังไง นะครับถ้าไม่ได้มาร์กจุดเอาไว้มันก็เดินวนไปวนมามันไม่รู้เพราะมดมันไม่รู้มันก็เดินไต่ขอบกระด้งอย่างนี้ครับเดินวนไปเวียนมาเวียนมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนรอบจนกว่าอายุขัยมันหมดไปใช่ไหม ก็คล้ายๆกับความหลงนะครับนะคือความวนเวียน เพราะฉะนั้นมันเหมือนมดไต่ขอบด้งนะครับจนไม่รู้จบ เป็นอนันต์ นี่ผมเปรียบเทียบเสมือนนะครับว่าความหลงหรือความไม่รู้เนี่ยน่ากลัวขนาดนี้เพราะว่ามันไม่รู้อะไร มันไม่รู้ทางออกจากสังสารวัฏนี้ออกอย่างไร นะครับนะแล้วมันก็จึงหลง ในสิ่งสมมุติ อยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น นะครับนั้นสิ่งเหล่านี้ก็สร้างมาจากความหลงหรือความไม่รู้ทั้งสิ้น นะครับเมื่อมันไม่รู้ถูกไหมมันก็ทำทั้งบุญไงเพราะว่ามีพระสอนว่าทำบุญนะภพชาติต่อไปก็จะดีมันก็ยังหวังภพชาติอยู่ก็ไปทำบุญแต่ก็เผลอทำบาปเพราะในระหว่างทางที่ดำเนินชีวิตไปใช่ไหมก็แสวงหาทรัพย์สินเงินทองตำแหน่งอำนาจชื่อเสียง สถานภาพนะก็หลงทำบาปผิดศีลห้าเบียดเบียนคนอื่นทุจริตคอร์รัปชัน โกหกหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะครับนะก็หลงทำทั้งบุญทั้งบาป ถูกไหมก็คิดว่าตื่นมาก็ทำแบบเนี้ย นอนหลับไปตื่นมาก็ทำแบบเนี้ยทุกวี่ทุกวันวันหนึ่งกายสังขารมันต้องแตกดับเป็นธรรมดา มันเป็นไปตาม กฎไตรลักษณ์นะครับนะไม่มีอะไรที่มันเที่ยงแท้แน่นอนนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป เมื่อร่างกายดับไปแต่จิตมันเคลื่อนต่อไปนะมันก็วนอย่างนี้นะเกิดมาใหม่ก็จำอะไรไม่ได้นะมันก็รับผลบุญบาปอย่างนี้เพราะมันมีความหลงคือความไม่รู้ มันไม่รู้มันไม่รู้อะไรนะมันไม่รู้ว่าจะออกจากไอ้วังวนนี้ได้อย่างไร นะครับนะมันก็วนเวียนอย่างนี้นะที่ผมบอกนะก็ วนเวียนเกิดมารับผลกรรมอีกแล้ว แล้วก็วนเวียนอย่างเงี้ยนะเหมือนมดที่มันไต่ขอบด้งอ่ะวนเวียนไม่รู้จักจบสิ้นเป็นอนันต์ คราวนี้ถามว่าออกยังไงจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมบอกไงว่า เราเกิดเป็นมนุษย์นะครับพบพุทธศาสนาพุทธศาสนามีทางออก แต่ทางออกเนี่ยนะครับจะออกอย่างไร ก็ออกโดยสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นเอง นะครับก็คือทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะออกอย่างไรก็ต้องเจริญอริยมรรคมีองค์8ประการให้บริบูรณ์ บริบูรณ์ทราบได้ไงบริบูรณ์ปัจจตังเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตัว นะครับแล้วรู้อย่างไรก็รู้ในอริยสัจสี่ รู้ในอริยสัจสี่แล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นทางออกก็มันต้องทำลายตัวโมหะความไม่รู้หรือความหลงนั่นเองเมื่อเรารู้ตื่นขึ้นมานะครับเมื่อเราตื่นขึ้นมานั่นแหละครับเราถึงรู้ว่าอ้อที่แท้เราไม่รู้อะไร แต่ก่อนนี้เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร แต่วันหนึ่งนะครับนะถ้าเราเจริญสติภาวนาใช่ไหมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าวันหนึ่งเราก็จะตื่นขึ้นมาเราจะรู้ว่าอ้อที่แท้แล้วเราไม่รู้อะไร เราหลงเราไม่รู้ นะเราไม่รู้มาตั้งนานแสนนานก็เหมือนมดไต่ขอบด้งที่มันไม่มีทางออกมันไม่รู้อะไร มันก็เดินวนเวียน นะครับเดินวนเวียนหลงในสมมุตินะครับหลงในการทำบุญทำบาปแล้วก็หลงมารับผลกรรมนั่นเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ